พอดีไปถามพี่ รปภ. เพิ่นบอกว่าเรือฟรีครับพี่น้อง อ๋อ ไปสาทรนี่ขึ้นเรือฟรีนะครับ ก็สิลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่ได้เสียเงิน โอ้ เมืองไทยเฮานี่ รัฐบาลเพิ่นถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง มีเรือฟรีด้วย เรือโดยสารฟรีนะครับ นี่ก็เป็นต่อแถวนะครับ ต่อแถวลงเรือฟรี แล้วก็เรืออันสำราญพร้อมนะครับพี่น้อง มาเมืองไทยก็ทำตามกฎระเบียบเมืองไทยนะครับ บ่าวแหล่งก็สิต่อแถวพี้ละ สุดท้ายพี้เนาะ นะ เพิ่นก็ลูมขึ้นมานะครับ กำลังหลั่งขึ้นมานะครับ จากเรือโดยสารนะครับ แบบนี้ก็มีครับพี่น้อง โอ้ เรือฟรีนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC จากทางฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบกับช่องสองสาวลาวเซโนเนาะ ซึ่งมื้อนี้พวกน้องก็สิได้มารีแอคคลิปเรื่องหัวข้อว่า สาวลาวว้าวถูกใจหลาย รัฐบาลไทยใจดีมาก ให้นักท่องเที่ยวบริการเรือฟรีเนาะพี่ FC เนาะ กะสิเป็นจั่งใดเนาะ กะไปฮับชมคลิปกันเลยเนาะ ก่อนสิไปฮับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโนเนาะ เอาเป็นว่าฮับชมกันเลย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแหล่งอยู่ที่เอเชียทิกนะครับพี่น้อง ทางเข้าเอเชียทิก อันนี้ก็คือถนนเจริญกรุงนะครับพี่น้อง ถนนเจริญกรุง ตรงข้ามซอย 95 นะครับ ถนนตรงข้ามซอย 95 นะครับ อันนี้ก็บ่าวแหล่งนั่งรถสองแถวมาครับพี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องอยากมาเที่ยวมาเล่นเอเชียทิกก็มีสายรถเมล์ก็คือสาย 1 แล้วก็สาย 17 แล้วก็สาย 15 นะครับพี่น้อง ก็ถนนเส้นเจริญกรุงก็ไปฮอดสนามหลวงครับ ไปได้ถึงสนามหลวงครับพี่น้อง นี่ก็บ่าวแหล่งสิมาอัปเดตนะครับ สถานการณ์หลังจากรัฐบาลนะครับเพิ่นปลดล็อกฟรีวีซ่าเพิ่มอีกสองประเทศนะครับพี่น้อง ว่านักท่องเที่ยวอยู่เอเชียทิกสิหลายบ่ ว่าต่างชาติเฮาสิแห่มาเที่ยวกันหลายบ่นะครับ ที่ท่าน้ำเอเชียทิกนะครับ หรือว่าสวนอาหารนั่นแหละครับ ก่อนสิไปรับชมกับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแหล่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง บ่าวแหล่งก็ยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ แต่ว่าบ่อนเที่ยวก็ยังบ่ฮู้หลายนะครับ ที่คลิปก็อาจสิล้ำบ่อนเก่าแหน่เนาะ สิล้ำบ่อนเก่า เพราะว่ายังบ่ฮู้ทางไปหลายบ่อนนะครับ เพิ่งทำคลิปประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์นะครับพี่น้อง ยังเที่ยวบ่ได้ไกลนะครับ ยังบ่ฮู้สถานที่เที่ยวต่างๆ นะครับ ไปหลายก็ย้านมาบ่ถูกนะครับพี่น้อง ย้านหลงทาง ที่ทำคลิปเก่าท่องเที่ยวแถวเก่าๆ เขตใกล้ๆ นะครับพี่น้อง กลางวันก็บ่าวแหล่งก็ทำงานเนาะ ก็สิได้มีเวลาถ่ายคลิปบ่หลายนะครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวแหน่ครับ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ครับผม นี่ก็เป็นทางเข้าแล้วครับพี่น้อง สำหรับรถยนต์หรือว่าแท็กซี่นะครับ เพิ่นก็สิเข้าไปจอดทางนั้นครับพี่น้อง เอเชียทีคนะครับ มาฮอดแล้ว มาถึงแล้วนะครับ บ่าวแหล่งก็สิเดินไปท่าน้ำเลยเนาะ อัปเดตนักท่องเที่ยวว่าสิเยอะไหม จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ อันนี้ป้ายเพิ่นก็สิบอกที่จอดรถ ห้องน้ำ แล้วก็ย่านกลางเมืองนะครับ นี่เฮามาเริ่มกันทางนี้เลยเนาะ คนหลายๆ ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์เนาะครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ โซนนี้ก็เป็นขายเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าสวยๆ งามๆ นะครับ มาฮอดแล้วก็ถือว่านักท่องเที่ยวเบาบางเนาะครับ มื้อนี้ถือว่าบ่าวแหล่งมาดึกเนาะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับ น่าสิมาดึกนะครับ เพิ่นลงเรือไปแล้วนะครับ ลงเรือไปนำหลายแล้วนะครับ เห็นบ่ เรือมารอเนาะ อาจสิแม่นเพิ่นลงเรือไปนำหลายแล้วนะครับ แต่ว่ายังนั่งกินข้าวก็หลายอยู่นะครับ ตามร้านอาหาร โกดังต่างๆ นะครับ เพิ่นอาจสิลงเรือไปนำหลายเนาะ บ่าวแหล่งมาค่ำมามืดเลยเนาะ แต่ก็ยังต่อแถวอยู่ครับพี่น้อง ต่อแถวสิลงเรือก็ยังบ่หลายปานใดนะครับ มื้อนี้ก็เบาบางเนาะ น่าสิลงเรือลงน้ำแล้วเนาะ เพราะว่ามัน 2 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง ปกติเพิ่นสิออกประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ ก็แม่นนักท่องเที่ยวนะครับ เพิ่นมากินข้าวนะครับ ชาวต่างชาติ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มาถึงไทยก็ทำตามกฎระเบียบเมืองไทยนะครับพี่น้อง ต่อแถวครับ สิน้อยสิหลายก็ต้องต่อแถวตามคิวครับพี่น้อง เรือสำราญเพิ่นกำลังออกครับพี่น้อง โอ้ กะม่วนนำเพิ่นอยู่เนาะ สุดยอดครับพี่น้อง ลำนี่ก็ประมาณ 400 กว่าคนนะครับ บรรทุกลูกเรือได้ประมาณ 400 กว่าคนเนาะ บ่าวแหล่งสิไปเข้าแถวลงเรือนะครับพี่น้อง สิไปสาทรนะครับ พอดีไปถามพี่ รปภ. เพิ่นบอกว่า เรือฟรีครับพี่น้อง อ๋อ ไปสาทรนี่ขึ้นเรือฟรีนะครับ สิลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่ได้เสียเงิน โอ้ เมืองไทยเฮานี่ รัฐบาลเพิ่นถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง มีเรือฟรีด้วย เรือโดยสารฟรีนะครับ นี่ก็เป็นต่อแถวนะครับ ต่อแถวลงเรือฟรี แล้วก็เรืออันสำราญพร้อมนะครับพี่น้อง มาเมืองไทยก็ทำตามกฎระเบียบเมืองไทยนะครับ บ่าวแหล่งก็สิต่อแถวพี้ละ สุดท้ายพี้เนาะ นะ เพิ่นก็ลูมขึ้นมานะครับ กำลังหลั่งขึ้นมานะครับ จากเรือโดยสารนะครับ แบบนี้ก็มีครับพี่น้อง โอ้ เรือฟรีนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ การท่องเที่ยวของเมืองไทยว่าเพิ่นบ่เอาเปรียบ บ่เอารัดเอาเปรียบประชาชนนะครับ คนหาเช้ากินค่ำนะครับ นั่งเรือฟรีนะครับ สำหรับตอนเย็นๆ นะครับ ไปสาทรฟรี เอเชียทิกสาทรฟรี แบบนี้ก็ถูกใจแล้วนะครับพี่น้อง
โชคดีนะกูแคะมาจากในรถมาแล้วเนี่ย มึงควรขอบคุณกูที่แคะจมูกกูแล้ว
นี่เพิ่นก็ขึ้นมาแต่เรือโดยสารนะครับ โอ้ น่าเพิ่นสิมาจากสาทรนะครับพี่น้อง ตอนนี้เข้าแถวนะครับ เข้าแถวลงเรือโดยสารฟรีนะครับ เอเชียทิกสาทร เพิ่นก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตามแถวตามระเบียบ พี่ รปภ. เพิ่นก็ใจดีนะครับพี่น้อง ถามว่ามีรถโดยสารบ่ อ๋อ มาพอดีเพิ่นว่า เรือลำนี้ฟรี ไปสาทรครับพี่น้อง ขึ้นเรือโดยสารกัน
สรุปเขาบอกว่า
ไปฟรีครับพี่น้อง เรือฟรี โอ้ เพิ่งเคยเห็นเนาะ เรือลำใหญ่เด้อครับพี่น้อง บรรทุกได้หลายท่านอยู่ ป๊าด โอ้ มาแล้วก็อยู่เรือนะครับ เรือโดยสารแบบฟรีเลยครับพี่น้อง ไปสาทรนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ผู้คนโดยสารบนเรือนะครับ อันนี้บ่าวแหล่งก็อยู่ที่เรือโดยสารนะครับ สิไปสาทรนะครับ จากท่าน้ำเอเชียทิกนะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวเต็มนะครับ เต็มบนเรือเลยครับ เรือลำใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ อีกฝั่งก็เป็นฝั่งธนนะครับ สวยงามครับพี่น้อง เรือออกแล้วครับ เรือออกแล้ว โอ้ สวยบ่พี่น้อง ป๊าด นี่แหละมนต์เสน่ห์นะครับ มนต์เสน่ห์แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ผู้โดยสารบนเรือนะครับพี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ เจ้าก็เว้าภาษาของเขาเจ้าเนาะ ผมก็บ่รู้นำดอก สุดยอดครับ เมืองไทยครับพี่น้อง แบบนี้ก็มีครับ โอ้ เรือแบบนี้เป็นเรือฟรีนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นเรือไฟฟ้าแบบบ่าวแหล่งนั่งมื้อก่อนสิเป็นเรืออันที่แบบว่าเสียเงินเนาะครับ 30 บาทนะครับ 30 บาทก็คุ้มครับพี่น้อง เฮาก็ได้อยู่บนดาดฟ้านะครับ ก็สวยงามครับพี่น้อง โอ้ อลังการ น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนนะครับ แต่กล้องบ่าวแหล่งมันสิบ่อยากชัดเจนปานใดเนาะ ยามค่ำคืน ป๊าด เนาะ สวยงามอลังการครับ นั่นก็เป็นริมฝั่งข้างนั่นครับพี่น้อง ถือว่าเรือก็วิ่งเร็วอยู่นะครับพี่น้อง เร็วอยู่ ตอนนี้ก็ขึ้นวิ่งล่องขึ้นเนาะ บ่แม่นล่องลงตามน้ำนะครับ ล่องขึ้น ล่องสู่หน้าน้ำ เรือนี่ก็สิเป็นเรือประจำเอเชียทิกนะครับ บริการแบบฟรีๆ เลยครับ สุดยอดนะครับ นี่แหละความบ่เอาเปรียบนะครับ ความบ่เอาเปรียบของหน่วยงานราชการเพิ่นนะครับ ความบ่เอาเปรียบของรัฐบาลนะครับ ก็สิออกเรือมาแบบฟรีเลยเนาะ สวยงาม สวยงามครับพี่น้อง สวยงาม อันนั้นก็จะเป็นเรือนะ อันในแบบว่าเรือสำราญนะครับ เพิ่นจะออกเที่ยวเนาะ แล้วก็สิมีเป็นเรือชมวิวนะครับ กินข้าวกินน้ำไปนำนะครับ ในเรือนะครับ เป็นลำใหญ่อีหลีครับ นี่มันสวยจริงๆ ครับพี่น้อง นี่ก็คือเข้ากลางเมืองแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานเจ้าตากสินนะครับ เรือวิ่งสวนกันอีกลำนะครับ โอ้ น้ำก็เป็นคลื่น บ่ครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับ สะพานเจ้าตากสินนะครับ แม่น้ำนี่ก็กว้างใหญ่นะครับ คลื่นก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ตอนนี้คลื่นแรงอยู่ คนในเรือนะครับพี่น้อง สวยครับพี่น้อง สวยงามครับ มาถึงที่นี่ครับ สวยงามอลังการครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด แล้วก็สะพานเจ้าตากสินนะครับ สะพานใหญ่นะครับพี่น้อง ถนนหลายเลนนะครับ มีทางรถไฟด้วยนะครับ สวยงามครับพี่น้อง ป๊าด คลื่นน้ำ อันนี้ก็เข้าท่าเรือสาทรนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ผู้คนยืนรอนะครับ เขาเจ้าสิลงเรือคือกันนะครับ ท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง บ่าวแหล่งก็สิลงเรือคือกันเนาะ เรือสาทรนะครับ ท่าเรือสาทร ท่องเที่ยวเต็มอยู่นะครับ ถึงแล้วนะครับพี่น้อง ท่าเรือสาทร ผู้คนนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง ฟรีบ่หรือจั่งใดนะครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามครับ
พี่ FC เนาะ การได้รีแอคคลิปของพวกเฮา พวกน้องสองคนกะได้จบไปแล้วเนาะ กะแบบว่า ว้าว คักแฮงอีหลีเนาะ น้องมิงเนาะ
แม่น รัฐบาลไทยก็ใจดีใจดี
แม่นเนาะ แบบว่าให้ขี่เรือ ให้ขี่เฮือฟรีเนาะ เป็นตาอยากไปหลิ้นเนาะ เป็นตาคักเนาะ
แม่น
การมาฮอดนี้คลิปพวกน้องสองคนก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะ น้องน้ำฝนก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโนเนาะ ถ้าพวกน้องเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขออภัยหลายๆ เนาะ มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แม่น ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
บ๊ายบาย